จับเข่า เล่าเรื่องผี
เสียงด่าทอสาดเสียเทเสียดังสนั่นอย่างไม่ขาดสายไม่ใช่เพียงแค่เสียงด่าทอยังมีเสียงข้าวของกระจัดกระจายกระทบพื้นกำแพงไม่ว่าจะเป็นแก้วหรืออื่นๆผสมปนเปกับเสียงด่าทอด้วย ฉันได้ยินเสียงนี้อยู่เป็นประจำจนเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นชีวิตประจำวันมาหลายปีที่ผ่านมาก็ว่าได้ เด็กหญิงวัย15นอนขดตัวอยู่บนเตียงเดี่ยวเล็กๆคิดโดยเอาหมอนปิดหูทั้งสองข้างเหตุไม่อยากจะได้ยินเสียงเหล่านี้นัก การนอนเอียงข้างทำให้อีกมือหนึ่งเว้นว่าง พอได้จับเอามือถือยกขึ้นมาดูโซเชียลแอปสีฟ้า ทำให้จิตใจหลุดจากโลกความเป็นจริงเสียงเหล่านั้นค่อยๆอื้ออึงและไม่ได้อยู่ในหัวของเด็กหญิงอีกต่อไปจิตใจของเธอเพียงเพ่งพินิจอยู่กับหน้าจอที่ว่านี้นิ้วโป้งของเธอค่อยๆเลื่อนขยับหวังหาดูสิ่งบันเทิงฟื้นฟูจิตใจทว่าไม่รู้ว่าชะตาหรืออะไรสิ่งที่เธอเห็นมีเพียงแค่ภาพครอบครัวที่เพื่อนในโลกโซเชียลของเธอนั้นถ่ายลงทำให้เด็กหญิงชะงักพูดบ่นกับตัวเองออกมาเบาๆว่าน่าอิจฉาชะมัดเสียงเบาๆดังลมแผ่วเบากล่าวกับตัวเองซึ่งทันทีที่สิ้นคำกล่าวเสียงทะเลาะเบาะแว้งก็กลับมาดังเช่นเดิม ดูเหมือนว่าเธอได้กลับมาอย่างโลกแห่งความจริงที่เธออยู่เด็กหญิงปิดโทรศัพท์โยนมันไว้ข้างๆตัว ก่อนจะหันมานอนหงายโดยเอามือทั้งสองข้างมาจับหมอนอุดหูเช่นเดิมดวงตามองขึ้นไปบนเพดานอันมีของเล่นรูปดาวเรืองแสงส่องสว่างภาพย้อนในวัยเด็กเห็นพ่อกับแม่ของตัวเองนั่งร่วมโต๊ะอาหารกินข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตามันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะหยอกล้อกันและกันตามประสาครอบครัวที่อบอุ่นขณะเด็กหญิงกำลังเหม่อลอยอยู่ในห้วงความคิดอันสวยงามจู่ๆเสียงเรียกของชายวัยกลางคนก็ดังขึ้นตัดบทความคิดของเด็กหญิงเธอได้สติปล่อยมือออกจากหมอนทำให้ได้ยินเสียงของชายวัยกลางคนผู้เป็นบิดาของเธอนุชนุชรีบเก็บของเอาเท่าที่จำเป็นนะนุช พ่อของนุชกล่าวด้วยน้ำเสียงตะโหนกทำให้เด็กหญิงนามว่านุชหันไปมองพ่อปรากฏสภาพทำให้นุชชวนชะงักเหตุว่าเสื้อผ้าของพ่อขาดวิ่นมีเลือดเปลือติดอยู่ตามร่างราวกับว่าเพิ่งทำอะไรที่ชวนให้คิดไม่ดีมานุชที่กำลังตกใจอยู่นั้นทำให้ไม่ขยับตัวสักทีพ่อจึงขึ้นเสียงตะคอกย้ำคำสั่งเดิมกับลูกสาวเสียงดังซึ่งการกระตุ้นในครานี้ดูเหมือนจะได้ผลเด็กหญิงรีบผลักตัวเองดีดขึ้นจากเตียงด้วยความกลัวชายผู้เป็นบิดา นุชคว้ากระเป๋าเก็บข้าวเก็บของยัดใส่อย่างรีบร้อนส่วนพ่อของเธอนั้นบอกว่าจะไปเก็บข้าวของในห้องของตัวเองให้นุชรออยู่ในห้องหลังจากเธอเก็บข้าวของเสร็จเด็กหญิงรับปากทันทีไม่นานนักหลังจากพ่อออกไป นุชนั่งลงอยู่บนเตียงใคร่ครวญคิดว่าเหตุใดจู่ๆเสียงทะเลาะมันเงียบไปอีกอย่างพ่อก็มีเลือดเปลือกกายตามเสื้อผ้าด้วย ไหนจะไอท่าทีรีบร้อนที่ว่านั้นอีกความคิดนี้ทำให้เด็กหญิงลุกขึ้นจากเตียงเดินตรงไปที่หน้าประตูห้องมือเงื้อมือกำลังจะบิดลูกบิดซึ่งทันทีที่มือจับลูกบิดและกำลังจะหมุนมันเพื่อเปิดประตูออกไปเป็นเวลาเดียวกันที่ลูกบิดถูกหมุนเปิดผลักเข้ามาข้างในก่อนปรากฏเป็นพ่อกำลังยืนจังก้าทำหน้าตาเคร่งขรึมพร้อมกับพูดขึ้นว่า นุช คำเดียวสั้นๆทำให้เด็กหญิงสะท้านไปถึงขั้วหัวใจมันแสดงออกมาบนใบหน้าของเด็กหญิงทำให้ชายผู้เป็นพ่อรู้ตัวทันทีว่าตนนั้นกำลังทำให้ลูกสาวของตนนั้นกลัวพ่อจึงปรับหน้าตาให้ดูผ่อนคลายน้ำเสียงเรียบนิ่งมากขึ้นแล้วก็พูดว่าเราจะไปจากที่นี่กัน เด็กหญิงมีคำถามมากมายในหัวที่อยากจะถามชายผู้เป็นพ่อแต่ทว่าก็ไม่ได้ถามออกไปเนื่องจากความรีบร้อนของชายผู้เป็นพ่อเขารีบคว้าแขนของลูกสาวหลังจากเธอไปหยิบกระเป๋าสัมภาระที่จัดอย่างลวกๆทั้งคู่เดินผ่านทางเดินยาวเพื่อจะไปยังหน้าประตูบ้านซึ่งรอบๆก็ดูปกติในขณะกำลังเดินตามพ่อที่จูงมือนำอยู่นั้นไม่รู้อะไรโดนใจเด็กหญิงเธอจึงหันกลับไปด้านหลังซึ่งทิศนั้นมันตรงกับประตูห้องครัวพอดีบานประตูที่แง้มอยู่ของห้องครัวพอให้ได้เห็นภายในเล็กน้อยซึ่งภายในห้องครัวก็ดูเหมือนจะไม่ได้เปิดไฟ เพราะมันมืดต่างจากข้างนอกลิบลับขณะที่นุชกำลังมองอยู่ทันใดนั้นเด็กหญิงได้เห็นใบหน้าของใครบางคน มันมีอยู่เพียงแค่ครึ่งซีกเหตุอีกครึ่งซีกโดนกำแพงบังกำลังมองจ้องสวนสายตาของเด็กหญิงกลับมาขนกายของนุชตั้งลุกอย่างไม่เข้าใจว่าด้วยเหตุผลใดปากค่อยๆเอ่ยขึ้นมาเบาๆแม่ นุชกล่าวเหตุที่กล่าวเช่นนี้เพราะใบหน้าที่เห็นเหมือนเป็นหญิงผมยาวปรกหน้าอีกอย่างไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากพ่อตัวเองและแม่ ซึ่งทันทีที่สิ้นประโยคพ่อก็รีบกระตุกแขนของเด็กหญิงทันทีทำให้นุชหันกลับมาเห็นพ่อกำลังจ้องตนด้วยดวงตาที่เบิกโตราวกับกำลังตกใจอะไรบางอย่าง พ่อรีบพูดขึ้นว่านุชพูดอะไรของลูกเด็กหญิงพูดในสิ่งที่เห็นว่า ก็หนูเห็นแม่มองผ่านช่องบานประตูที่แง้ม ทันทีที่สิ้นประโยคมือของพ่อข้างที่จับแขนของนุชก็เริ่มสั่นพ่อหันไปมองยังห้องครัวแต่ก็ไม่ได้พูดคำใดออกมาจนกระทั่งมาถึงรถพ่อรีบวิ่งไปทางคนขับพร้อมกำชับบอกให้ลูกสาวรีบขึ้นรถทันทีที่ทั้งสองขึ้นมาบนรถ ชายผู้เป็นพ่อไม่รอช้าที่จะขับรถออกมาทันทีนุชนั้นหันไปมองพ่อของเธอขณะที่เขากำลังขับรถใบหน้าของพ่ออมทุกข์จนแสดงออกมาได้ชัดนุชนั้นรวบรวมความกล้าแล้วก็ถามกับพ่อไปว่า พ่อ ตอนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้พวกเราจะไปไหนกันเหรอ เด็กหญิงตั้งคำถามด้วยคำถามเบาๆก่อนชายผู้เป็นพ่อก็ตอบเกือบจะทันทีว่า ไปบ้านย่าเมื่อได้รับคำตอบแล้วนุชก็เว้นช่วงระยะครู่หนึ่งก่อนที่จะถามอีกว่า เกิดอะไรขึ้น แล้วแม่เขาอยู่ไหน สิ้นคำพ่อก็ไม่ได้ตอบคำใดกลับออกมาในทันทีจู่ๆเขาก็ร้องไห้ออกมาจนใบหน้าที่เด็กหญิงกำลังจ้องยับยุยี่ นุชนั้นได้แต่งงงวยในสิ่งที่เกิดและตกใจว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ความคิดไม่ทันได้สิ้นถึงอึดใจชายผู้เป็นพ่อก็พูดขึ้นว่า นุช พ่อขอโทษที่ดุลูกนะ และพาลูกออกมาจากบ้านดึกๆดื่นๆแบบนี้ พ่อไม่ได้ตั้งใจ เด็กหญิงได้ยินถึงกับทำอะไรไม่ถูกเนื่องจากพอสรุปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทะเลาะตามเสียงที่ได้ยินมันรุนแรงประกอบกับที่พ่อพูดหรือพ่อจะฆ่าแม่ไปเสียแล้วเด็กหญิงคิดทว่าแทนที่จะมีน้ำตาหรือเศร้าเสียใจกลับไม่มีสักหยดมีแต่เพียงความสงสารไม่ใช่เพราะตัวแม่แต่เป็นตัวพ่อของเธอ คนที่คาดว่าน่าจะทำอะไรรุนแรงลงไปเหตุว่าไม่กี่ปีในก่อนหน้าจู่ๆแม่ก็เปลี่ยนไปออกไปทำงานกลับบ้านดึกๆดื่นๆบางวันก็กลับมาด้วยสภาพเมาเละเทะพ่อผู้เป็นชายไม่เคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรือแม้แต่ออกนอกลู่นอกทางต้องมาคอยรอแม่ในทุกค่ำคืนซึ่งวันที่แม่กลับมายังคอยเช็ดอ้วกอาบน้ำให้พักหลังพ่อทนไม่ไหวจึงทะเลาะกับแม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วมันยังทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นทุกวันทั้งที่ภายในครอบครัวก็ได้ขอร้องแม่แล้วว่าให้ปรับปรุงตัวทว่าแม่นั้นก็ทำไม่ได้เพียงไม่กี่วันเผลอแป๊บเดียวก็วนกลับไปสู่วัฏจักรเดิมๆถึงขั้นที่ว่าเด็กหญิงเคยเห็นผู้ชายที่มาส่งถึงบ้านกอดหอมแก้มแม่ในขณะที่พ่อยังไม่ทันได้กลับมานุชจึงพูดกับพ่อว่า พ่อไม่เป็นไรนะนุชเข้าใจผู้หญิงแบบนั้นหายหายไปได้ก็ดี นุชไม่อยากจะเห็นพ่อเสียใจกับคนแบบนั้นอีกแล้ว พ่อไม่ได้ยินลูกสาวของตนพูดเหมือนกับว่าเข้าใจตนเขาร้องไห้หนักกว่าเก่าพลางพูดขอบใจลูกสาวที่เข้าใจตนอีกทั้งยังบอกกับนุชว่า เธอนั้นเป็นเพียงแค่คนเดียวที่ทำให้เขานั้นมีชีวิตอยู่ต่อไม่เช่นนั้นละก็คงลาโลกนี้ไปนานแล้ว นุชเมื่อได้ยินก็รีบพูดขึ้นว่า พ่ออย่าพูดแบบนั้นออกมานะ หนูเข้าใจดีในสิ่งที่เกิดขึ้นหนูรักพ่อนะพ่อต้องเข้มแข็งชายผู้เป็นพ่อก็รีบเช็ดน้ำตาก่อนบอกรักลูกสาวกลับหลังจากนั้นนุชก็ถามเหตุผลกับพ่อว่าทำไมพวกเราต้องไปบ้านย่ากันด้วยล่ะคะหนูไม่อยากไปที่นั่นเลยมันทั้งไกลและเด็กหญิงพูดยังไม่ทันจบชายผู้เป็นพ่อก็พูดสวนขึ้นมาว่า และอะไรเหรอนุช พ่อกล่าวถามด้วยน้ำเสียงท่าทางสงสัยเด็กหญิงก็ตอบทันควันว่า และน่ากลัว เมื่อพ่อได้ยินคำตอบจึงพูดขึ้นว่า ลูกจำเรื่องสมัยเด็กๆตอน 3-4 ขวบได้ด้วยงั้นเหรอ นั่นมันก็นานมากแล้วนะลูก ที่ลูกไม่ได้ไปพบย่า นุชได้ยินคำถาม พยายามคิดย้อนถึงความรู้สึกอันกล่าวออกมาให้กับพ่อฟัง ทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก จึงพูดกับพ่อว่า หนูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หนูรู้สึกกลัว แต่หนูก็จำไม่ได้จริงๆ สิ้นคำพ่อจึงเล่าให้ฟังว่า มันไม่แปลกหรอกที่ลูกนั้นจะกลัว และจำมันไม่ได้ ลูกยังเด็ก ด้วยที่ว่าบ้านย่าอยู่บ้านนอก ล้อมรอบไปด้วยป่า จึงทำให้ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นักในละแวกนั้น ความที่ว่าลูกเป็นเด็กธรรมดาที่จะกลัวความมืด สัตว์ประหลาดในจินตนาการ มันก็ทำให้ลูกนั้นร้องงองแงที่จะกลับบ้าน และบอกกับพ่อว่าไม่อยากไปบ้านย่าอีก หลังจากนั้นพ่อก็ไม่พาลูกไปอีกเลย แต่ย่าก็ถามถึงลูกบ่อยนะ แกคิดถึง ลูกเข้าใจพ่อใช่ไหม ว่าครั้งนี้มันจำเป็น นุชได้ยินก็ยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า ตอนนี้หนูก็โตมากแล้ว เข้าใจอะไรต่อมีอะไรได้แล้ว พ่อไม่ต้องห่วง ชายผู้เป็นพ่อได้ยินเช่นนี้ ก็โล่งใจขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อย ก่อนจะบอกให้ลูกสาวนอนพักผ่อนเอาแรง ถึงบ้านย่าเมื่อไหร่พ่อนั้นจะปลุก นุชก็ไม่ได้ตอบอะไรพ่อ นอกจากพยักหน้ารับคำ ก่อนจะนอนหัวพิงกับกระจก แต่ทว่าตานั้นก็ไม่ได้ปิด เด็กหญิงมองผ่านกระจกออกไป มองดูแสงไฟรถที่ขับสวนเลน พร้อมกับฟังเสียงของฝนที่กำลังตกเทลงมา แต่ทว่าพ่อก็ไม่ได้ลดความเร็วลงเลย เสียงที่ปัดน้ำฝนก็เริ่มดังเป็นจังหวะ ให้ใจอันฟุ้งซ่านกับหัวสมองที่วุ่นวายไปด้วยความคิดของนุชหลุดหายเบาลง ซึ่งขณะที่นุชกำลังมองแสงไฟหน้ารถอยู่นั้น จู่ๆความคิดที่ว่าเหตุใดตนจึงกลัวบ้านย่า มันก็วนกลับมาให้คิดอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เด็กหญิงตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมจึงเอาคำถามที่ได้คำตอบแล้วยังมาคิดวน หรือมันจะเป็นความกลัวฝังใจตั้งแต่เด็ก ขณะนุชกำลังคิดหาคำตอบเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น จู่ๆพ่อก็พูดขึ้นว่า ลูกยังไม่หลับอีกเหรอ ไม่ง่วงเหรอ นุชสะดุ้งเล็กน้อย เนื่องจากคิดอะไรเพลินๆอยู่ ก่อนจะตอบว่า ค่ะ ทันใดนั้นพ่อก็ถามขึ้นว่า ลูกมีแฟนหรือยังล่ะ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งทำให้เด็กหญิงตอบกลับพ่อไปอย่างตรงๆว่า จะเรียกว่ามีก็ไม่เชิง แต่ ยังพูดยังไม่ทันจบ จู่ๆพ่อก็พงพวดพูดขึ้นมาว่า นี่มีแฟนแล้วเหรอ พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าเราอยู่ในวัยเรียน พูดยังไม่ทันจบ นุชก็พูดสวนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพ่อ หนูยังไม่ทันพูดจบเลย เขาก็เป็นแค่คนที่หนูแอบชอบ แค่คุยกันก็ยังไม่ทันได้คบกัน ทำไมต้องดุหนูด้วย พอได้ยินทำให้เขาเริ่มใจเย็นลง เมื่อได้ฟังเพิ่มเติมจากลูกสาว และพูดต่อว่า อย่างนั้นเหรอแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นกันใช่ไหม พ่อสั่งห้ามเลยนะเรื่องแบบนั้น นุชที่ได้ยินก็เริ่มมีน้ำโหเธอตะคอกใส่พ่อว่า นี่พ่อคิดอะไรไปถึงไหนหนูเป็นผู้หญิงนะจะไปทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นทำไมแล้วหนูก็ไม่ได้โง่ด้วยพ่อมองหนูเป็นคนยังไงกันแน่พ่อได้ยินถึงกับสะอึกเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับลูกสาวว่า พ่อขอโทษพ่อไม่ควรพูดอะไรออกมาแบบนั้นเลยอย่าโกรธพ่อเลยนะนุช เด็กหญิงที่ได้ยินพ่อกล่าวกับตัวเองเช่นนี้อารมณ์อันคุกรุ่นค่อยๆสงบลงโดยนุชเข้าใจสาเหตุที่พ่อเป็นเช่นนี้ว่าคงเป็นเพราะแม่ทำให้พ่อนั้นหวงตนไม่อยากให้มีแฟนประกอบกับสถานการณ์อารมณ์อ่อนไหวที่เพิ่งเจอมาหมาดๆอีกทั้งยังอยู่ในวัยเรียนด้วยนุชคิดได้เช่นนี้จึงตอบกลับพ่อว่า ไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจแต่หวังว่าพ่อจะไม่พูดกับหนูแบบนี้อีกนะ ซึ่งคำชายผู้เป็นพ่อรับปากเกี่ยวก้อยสัญญาตามประสาพ่อลูกดิบดี หลังจากนั้นนุชก็หลับโดยการปรับเบาะให้เอนพอสมควรทันทีที่หนังตาปิดลงภาพย้อนใบหน้าครึ่งซีกอันคิดว่าเป็นแม่ที่นุชได้เห็นระหว่างช่องประตูอันแง้มอยู่ในครัวย้อนกลับมาในหัวอีกครั้งทว่าในครั้งนี้ปากของใบหน้าปริศนาก็ขยับเหมือนว่าพูดอะไรสักอย่างแต่ทว่าในฝันมันไม่มีเสียงนุชจึงจะเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะอ่านปากให้ชัดแต่ทว่าเดินเหยียบย่างได้แค่ก้าวเดียวจู่ๆใบหน้านั้นก็หลั่งน้ำตาออกมาซึ่งมันก็ไม่ใช่น้ำตาปกติแต่เป็นโลหิตที่ไหลนองอาบแก้มนุชกรีดเสียงดังภาพตัดพบว่าตนนั้นสะดุ้งเฮือกดีดตัวลุกขึ้นมานั่งตรงเสียงอื้ออึงของพ่อดังอยู่อย่างไม่ขาดสายไม่ถึงอึดใจเสียงอื้ออึงของพ่อหูของนุชก็ได้ยินเป็นประโยคว่านุชเป็นอะไรหรือเปล่านุชนุชชายผู้เป็นพ่อกล่าวด้วยความเป็นห่วงทำให้นุชนั้นตอบกลับพ่อว่า หนูแค่ฝันร้ายไม่มีอะไรหรอกค่ะ ว่าแต่หยุดรถทำไมคะ นุชกล่าวพ่อจึงตอบว่าถึงบ้านย่าแล้ว นุชได้ยินรีบกวาดสายตามองไปรอบๆตัวเห็นป่าอันลายล้อมตัวเรือนไม้เก่าๆที่ยกพื้นแบบบ้านไทยโบราณข้างหน้าบ้านเยื้องๆมีต้นไทรขนาดใหญ่ผูกผ้าเจ็ดสีและศาลเพียงตาอันทำด้วยมือง่ายๆวางอยู่ข้างหน้าซึ่งทันทีที่มองนุชก็เริ่มขนลุกแต่ความคิดที่เคยพูดกับพ่อว่าตนนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงทำให้นุชละความกลัวไม่ได้สนใจมันมากนักพ่อไม่รอช้าลงจากรถพร้อมกับบอกลูกสาวของตนซึ่งทันทีที่เหยียบพื้น นุชนั้นก็รู้สึกได้ทันทีว่า ความกลัวที่ติดอยู่ในใจสมัยเด็กมันหมายความว่าอะไรเพราะสภาพบ้านเป็นอย่างนี้มันวังเวงเป็นใครๆก็กลัวหลังจากคิดเสร็จเด็กหญิงสะพายกระเป๋าขึ้นหลังเดินตามพ่อของเธอไม่ห่างจนมาถึงบันไดทางขึ้นดวงตาของนุชมองลอดผ่านช่องบันไดเห็นข้าวของที่อยู่ข้างใต้ถุนไม่ว่าจะเป็นฉลอมเล้าไก่เปลและอื่นๆอีกมากมายถูกยัดเยียดเก็บไว้ข้างใต้ที่ว่านี้ขณะกำลังเหม่อมองของที่ว่าอยู่นั้นเสียงเรียกของพ่อเรียกแม่ของเขาก็ทำให้เด็กหญิงสะดุ้งมองขึ้นไปข้างบนบ้านไม่นานนักเสียงประตูดังเอียดอาร์ตดังนำขึ้นมาก่อนจะมีเสียงหญิงชราตอบกลับว่านั่นใครนะ พ่อไม่รอช้าที่จะบอกว่าเป็นเขาหญิงชราเมื่อได้ยินก็พูดลงมาว่าขึ้นบ้านมาเลยสิ้นคำพ่อก็หันมาทางนุชบอกว่าให้ขึ้นบ้านเด็กหญิงไม่รอช้ารีบขึ้นบ้านตามพ่อไปโดยเร็วซึ่งทันทีที่เท้าเหยียบขั้นบันไดไม้เพื่อจะขึ้นไปบนบ้านเสียงดังเอียดอาชวนหน้าขนลุกไม่ต่างประตูไม้ก็สำแดงความขลังบอกถึงความเก่าก็ดังขึ้นมาเด็กหญิงที่ได้ยินก็รีบเดินชิดติดหลังชายผู้เป็นพ่อแม้จะพยายามคิดว่าตนนั้นโตแล้วแต่อย่างไรเสียทั้งบรรยากาศสิ่งแวดล้อมประจบกับเวลากลางคืนมันก็หล่อหลอมชวนให้ขนลุกจึงต้องยอมรับในความรู้สึกนี้จนกระทั่งขึ้นมาบนตัวบ้านแล้วก็เข้าไปข้างในภายในนั้นเป็นบ้านโล่งๆไม่ได้มีข้าวของอะไรเป็นพิเศษนอกจากเสาตกน้ำมันและมุ้งมุมหนึ่งอันขึงผูกอยู่กับมันพ่อไม่รอช้ารีบเข้ากล่าวสวัสดีหญิงชราพร้อมกับเข้าไปสวมกอดจากนั้นก็แนะนำตัวนุชลูกสาวของตนทำให้นุชนั้นต้องรีบสวัสดีหญิงชราผู้มีศักดิ์เป็นย่าอย่างเก๊ๆกังๆย่าของนุชไม่รอช้าที่จะเดินเข้ามาสวมกอดนุชพร้อมกับพูดว่า เจอกันสักที ย่าและคิดถึงหลานทุกวันรอมาตลอด นุชได้แต่ยิ้มเนื่องจากไม่รู้จะเริ่มบทสนทนาอย่างไรดีแม้ว่าจะเป็นแม่ของพ่อ แต่ด้วยที่ห่างหายไม่ได้เจอหน้ากันนานหลังจากนั้นย่าก็บอกให้ทั้งสองไปอาบน้ำอาบท่าประกอบกับถามว่าหิวไหมถ้าหิวตัวเธอเองจะไปหาข้าวหาปลาให้แต่ก็ต้องรอหน่อยเพราะว่าตัวเธอไม่ได้คิดตะเตรียมเอาไว้เนื่องจากไม่รู้ว่าจะมีแขกทำให้พ่อรีบพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรครับแม่พวกเรานั้นไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ สิ้นคำบอกกับย่าพ่อก็หันมาพูดเบาๆกับนุชว่า รอพรุ่งนี้นะลูกพ่อเกรงใจย่าแกแก่มากแล้วให้ลงไปเอาข้าวเอาปลาข้างล่างดึกๆดื่นๆเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเอา นุชไม่ได้ยินเหตุผลพยักหน้างึกๆก่อนจะพูดว่า งั้นพวกเราไปอาบน้ำกันก่อนดีไหมตัวพ่อ เด็กหญิงกล่าวพร้อมกับมองไปที่ชายผู้เป็นพ่อทำให้พ่อรีบตอบกลับว่า ก็ดีเหมือนกันแต่นุชรู้ใช่ไหมว่า ที่นี่เราอาบน้ำกับตุ่มอยู่ข้างๆบ้าน ทำให้เด็กหญิงตาเบิกโตแล้วก็พูดขึ้นว่า นี่พ่อจะบอกว่าให้หนูใช้เทียนแล้วก็ลงไปแก้ผ้าอาบน้ำข้างๆบ้านคนเดียวเนี่ยนะ จังหวะนี้เองหญิงชราได้ยินพอดีจึงพูดขึ้นว่า หลาน บ้านของย่านั้นมีไฟฟ้าไม่ได้ใช้เทียนสิ้นคำหญิงชราก็เดินไปที่กำแพงที่อยู่ใกล้ๆก่อนจะเปิดสวิตช์ไฟทำให้ไฟหลอดกลมรุ่นเก่าอันแขวนอยู่ตรงกลางบ้านเปิดขึ้นแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ให้แสงไฟที่ส่องสว่างไสวขนาดที่มองเห็นทุกมุมทุกจุดหลังจากไฟเปิดขึ้นตานุชก็เหลือบเห็นภาพขาวดำที่แขวนอยู่เหนือกำแพงตรงหน้าตนพอดี สายตาที่กำลังมองยังรูปที่ว่านั้นทำให้หญิงชราผู้เป็นย่าก็พูดขึ้นว่า อ๋อ นั่นรูปของปู่แกตายไปนานแล้วล่ะ ทว่าถ้าจำไม่ผิดตอนหลานมาที่นี่ครั้งแรกยังเด็กๆปู่ยังอยู่นะ นุชได้ยินก็ยกมือไหว้รูปของปู่ระหว่างนั้นย่าก็พูดต่อว่า ข้างล่างมันก็มีไฟไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นอีกอย่างหลานก็เอาผ้าถุงของย่าไปใช้อาบน้ำมันอยู่ตรงนั้นแถวนี้มันไม่มีคนไม่ต้องห่วงอะไร เด็กหญิงรับคำอย่างดิบดีแต่ทว่าในใจก็บ่นเนื่องจากเธอนั้นเป็นหญิงจะให้มาอาบน้ำอาบท่าในที่โล่งแจ้งในเวลากลางคืนมันก็แปลกๆอยู่ทำให้พ่อพูดต่อจากย่าว่า เดี๋ยวพ่อจะลงไปเป็นเพื่อนสิ้นคำไม่ถึงอึดใจย่าก็พูดขึ้นว่า เอ็งให้ลูกเอ็งลงไปอาบน้ำอาบท่าก่อน แกกล่าวพร้อมกับจ้องเขม็งทำให้พ่อที่เห็นสายตาของย่าก็รู้ว่าแกมีเรื่องจะคุยโดยที่ไม่อยากให้นุชรู้ทำให้พ่อนั้นหันมาบอกกับนุชให้ลงไปก่อนเดี๋ยวตนนั้นจะตามลงไปในไม่ช้าเด็กหญิงได้ยินก็ไม่มีทางเลือกมากนักสายตาของย่าที่มองพ่อและคำพูดของแกไม่ได้มีแค่พ่อที่เข้าใจเด็กหญิงหัวไวอย่างนุชก็เข้าใจเช่นกันคราแรกนุชตัดสินใจแล้วว่าคืนนี้จะไม่อาบน้ำแต่เมื่อโดนมัดมือชกเช่นนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เอาล่ะครับแม่ได้ตายไปแล้วงั้นหรือเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนหน้าหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนิยายสั้นๆเรื่องนี้คิดว่าจะเขียนเพียงแค่ 3-4 ตอนเท่านั้นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่